เมื่อเราทำลายสังโยชน์ไปตามลำดับจนกระทั่งว่าไม่มีสังโยชน์ตัวไหนที่จะมารึงรัดจิตใจของเราอีก นั่นก็เป็นอุปาทิเสสนิพพานนี่ ฉะนั้นการที่เรา อยู่ตามปกติของเรา คำว่าปกติกายปกติวาจาปกติใจนั่น อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาเราก็พยายามข้าม ในสิ่งนั้น เราอย่าไปทำความเข้าใจว่าอันนั้นเป็นเราอันนั้นเป็นของของเรา ถ้าหากเราไม่ไปทำความเข้าใจว่าอันนั้นเป็นเราและเป็นของของเรา อย่างเวทนามันเกิดขึ้นมาที่แขนที่ขา เราก็ไปเข้าใจว่าขานี่เป็นขาของเรา แขนนี่เป็นแขนของเรา เราถามมันดูที่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ที่ตรงไหนเกิดขึ้นที่หนัง หนังมีมาแต่เมื่อเกิด เกิดขึ้นที่เอ็นเอ็นก็มีมาแต่เมื่อเกิด เกิดขึ้นที่กระดูกกระดูกก็มีมาแต่เมื่อเกิด ถ้ามันเป็นเวทนา ทั้งหมดนี้มันก็แตกดับไปแล้ว มันจะมาอยู่นี่ได้ทำไมมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ทำไมมันไม่แตกดับไปมันไม่แตกดับไปก็เพราะเหตุของกรรม ที่มันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ในกรรม ในอายุไขพอเราเกิดขึ้นมาแล้วมันจะต้องมีตัวกำหนด ก็คือตัวอายุไขเป็นตัวกำหนด แล้วก็มีกรรมเป็นตัวกำหนดหรือทั้งกรรมทั้งอายุไขเมื่อมันหมด หรืออุปฆาต ด้วยโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วน อย่างพระองค์หนึ่งที่สิ้นไปเมื่อไม่ อาทิตย์ที่แล้วนี่ละมั้ง ฉันบิณฑบาตอยู่ แล้วก็ ออก ฟุบลงไปก็หยุดหายใจเลย หัวใจก็หยุดเต้นเลย มันไม่แน่นะ เราจะไปในอริยบทใด เรารู้ไหมว่าเราจะไปในอริยบทใด เราได้ทำความภาคความเพียร จนกระทั่งว่า เข้าใจ วาระสุดท้ายของเรา ว่าเราจะไปในอริยบทใด เราจะตายเวลาเท่าไหร่เราจะจุติภพในเวลาเท่าไหร่นั่น มันต้องกำหนดได้ เพราะคำว่าอุปาทิเสสนิพพานมันกำหนดได้หมด มันกำหนดกระทั่งว่าอายุไขของเรา กรรมของเรา มันสิ้นสุดทั้งกรรมทั้งอายุไข หรือมันสิ้นสุดอายุไข กรรมมีอยู่แต่มันก็ยังต้องไป เพราะมันหมดอายุไขก็เหมือนกับเทียนที่มันหมดขี้เทียน น้ำมันที่หมดน้ำมันถึงไส้มันมีแต่น้ำมันมันหมดมันก็ต้องดับ ไส้มันหมดน้ำมันมันมีมันก็ต้องดับ เทียน ฉะนั้นถึงว่าการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ถ้าเราทำแบบง่าย มันก็ง่าย อันนี้เราไม่ยอมรับความจริงมันก็เลยไปทำแบบยาก ถ้าเรารับความจริงแล้วมันมันง่ายนะมันไม่ได้มีอะไร โลกทั้งโลกนี้ไม่ได้มีอะไร มันมีธาตุ สี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกันทั้งหมดทั้งโลก ไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีดำไม่มีขาว มันมีตั้งแต่ดินน้ำลมไฟ รูปที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นดิน เป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเหมือนกันทั้งหมด ฉะนั้นสภาพที่มันเหมือนกันก็คือต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกัน ส่วนประกอบทั้งหมดก็คือเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดนั่น เพราะอายุไข เป็นตัวกำหนด กรรมเป็นตัวกำหนด หรืออุปฆาตโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วน อย่างโรคเล็ง พอมันเล็งเข้าที่ไหนก็ตามไปหมด ไม่ว่าอายุน้อยอายุมาก พอมะเร็งคันชื่นชื่อว่ามะเร็งแล้วก็เรียบร้อย ไม่มีปัญหาเผาไปด้วยกันทั้งหมด นั่น แต่จิตใจที่บัดนี้ เราได้ฝึกหัดอบรมตัวเองมาดีแล้วหรือยัง ถ้าหากเรายังไม่ได้ฝึกหัดอบรมตัวเองมาดีแล้วบัดนี้ มันก็ปัญหาใหญ่ ทั้งๆที่เรามีธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ทั้งๆที่เราเข้ามาเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้เราเข้ามาเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติแล้วเราเข้าใจหรือยัง คำว่าธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า สอนอะไร สอนให้เราละความชั่วทำความดี ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่ แล้วว่านี่ความดีมันเกิดขึ้นมาหรือยังด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเรา ใจของเรานั่น ยังหลงอยู่ในความโลภความโกรธความหลงไหม ยังหลงอยู่ใน รูปร่างกายอันนี้ไหม ยังหลงอยู่ในโภคสมบัติอันนี้ไหม ขึ้นชื่อว่าความหลงแล้ว ขึ้นชื่อว่าความโลภแล้ว ก็เหมือนกับน้ำในมหาสมุทร มันไม่เคยเต็มด้วยน้ำ ไฟไม่เคยพอในเชื้อของไฟ ความโลภไม่ว่าจะโลภในลาภหรือโลภในยศไม่มีวันพอ ฉะนั้นถึงว่า ความโลภความโกรธความหลง เป็นต้นเหตุของความทุกข์